สวัสดีครับผมอยู่ของนาย Hero Gamer TV อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้มาเล่น Dead by Daylight กันเถอะนะครับถามว่ามีแล้วเหรอ มีแล้วครับ มีแล้วครับ แต่มันแบบ lag นิดนึงครับไม่ใช่แค่นิดนึงครับ lag โคตรเลยครับ ไปเลย let's go motherfucker มันเล่นไม่ได้ครับ ถ้าใครรู้วิธีการ แก้ปัญหาอันนี้ก็บอกผมได้ครับใต้ล่างคลิปบอกเลยนะครับผม ถ้ามึงรู้กันบอกกูด้วย นะครับ พวกมึงอย่าปิดเงียบนะเฮ้ย แป๊บนึงครับแป๊บนึงแป๊บนึง โอเคครับ ถ้าใครรู้นะครับว่า Dead by Daylight ทำยังไงถึงไม่ต้องขึ้น Steam ออฟไลน์ครับผม คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปเลยครับ แต่ว่าถ้าเป็นคุณ โตโตเกมเม ทีเฮดนะครับ ถ้าโตโตเกมเมทีเฮดรู้ บอกผมด้วยนะครับใน Garena นะครับ แต่คนอื่นบอกในคอมเมนต์นะครับ แต่โตโตเกมเมทีเฮดบอกใน Garena โอเคเนาะ ครับไปเล่นกันเลยครับ ตื้อดือ จะเอาเชี่ยชิบหาย ความจิบปลายบังเกิดแล้ว นะครับ มันจะขึ้นหน้าอย่างเงี้ยอ้าว ทำไมมันเล่นไม่ได้วะ เออ ผมให้ดูฆาตกรนะครับผมของในนี้นะครับ แต่มันมีไม่กี่ตัวเองนะครับ เฮ้ย เข้า Steam ทำไม ชิบหาย แป๊บนึงครับนึงขอปิด Steam ก่อน โยนหน้าต่างแล้วกัน โอเค ไปเลย แป๊บนึงครับ ต้องลบอันนี้ออก โอเค จัดไป motherfucker เย่เย่เย่ไปเลย นะครับ ก็ หาวิธีโหลดมาแบบ โอ้โหน้ำตาแทบกระเด็นนะครับ หาวิธีโหลดนะครับ ให้ตายถึงซาร่า ไอสัตว์เอาไปตีออกใช่ไหม มันต้องทำยังไงบอก เอ้ย ไม่ดู ไม่ให้ดู ไม่ให้ดู ถ้าใครรู้นะครับว่าทำยังไงถึงให้มาเล่นได้ครับผมเลยไม่ต้องขึ้นคำว่า Steam ออฟไลน์ครับผมบอกผมใต้ล่างคลิปด้วยนะครับ ไปเล่นกันเลยอ่ะเต็มจอละ Let's go motherfucker ถ้าเสียง ผมขาดหายตอนใดก็ต้องขออภัยด้วย นะครับเนี่ยตอนนี้จะขาดหายแล้วเนี่ย เฮ้ยมันเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ย ช่างครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม อย่าลืมนะครับ ถ้าใครรู้เขาทำยังไงบอกผมด้วย ฟิลถ้าฟิลรู้อ่ะ ฟิลบอกกันนะ ฟิลอย่างเงียบนะเว้ย ถ้าเงียบนะ เฮ้ย ไม่เป็นไรหรอก แต่ว่าถ้ารู้ก็บอกกันด้วยนะฟิลแต่คุณผู้ชมถ้าใครไม่รู้ก็ไม่เป็นไรครับ แต่ถ้าใครรู้ก็ เมนใต้ล่างคลิปหน่อย ใต้ล่างคลิป คอมเมนต์นั่นแหละครับ คอมเมนต์บอกผมใต้ล่างคลิปหน่อยนะครับ ว่าทำยังไงครับ แต่ถ้า ผมรู้ว่าฟิลรู้อยู่แล้วนะครับ ฟิล บอกวี่ด้วยใน Garena เนี่ยใน Garena เนี่ยในนี่มือเออ นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมแล้ววันนี้บ๊ายบายครับ
<laughs>